ก็สวัสดีทุกคนด้วยค่ะวันนี้มาอยู่กับช่องซีเกมเมอร์ทีเครับทุกคนเนี่ย
ซึ่งคลิปที่แล้วนะครับผมก็ได้ลงคลิปเน็ตเน่าไปใช่ไหมสกาย
ใช่ค่ะ
คลิปนี้พี่ก็จะมาดึกๆกับน้องสกายใช่ไหม
ใช่น้องค่ะบอย
เพราะว่าถ้าเกิดว่า 1-1กับคนอื่นอ่ะคนอื่นเขาก็ เน็ตคนอื่นเขาไม่ปิงแต่เน็ตพี่ปิงเนี่ยคนอื่นเขาก็ชิลแหละใช่ไหมเขาก็สามารถชนะได้เอ้ยอย่าเสียงดัง เสียงดัง แล้วเกมก็เอามันของโกงเฮ้ยไม่เอาของโกงเอาของปกติโอเค
จะเอาของปกติมากตอนนี้
แล้วก็ที่เหลือก็เหมือนเดิมวิ่งเร็วกระโดดสูงเหมือนเดิม
ตั้ง
ได้ไอวอลได้รัวๆ
ไม่จำกัดก็คือแบบตั้งได้รัวๆใช่ไหมคะไม่จำกัด
ใช่ครับ ไม่จำกัดตั้งได้รัวๆแต่ไม่มีของโกงเฉยๆเดี๋ยว
ก็คือ
อุปกรณ์เสริมอะให้ไป เชื่อมต่อล้มเหลวเฉยเลยตกลงก่อน แล้วก็ตกลงเชื่อมต่อล้มเหลวเอายืนยัน เอาอะไรเนี่ยมันหมุนติ้วติ้วติ้วเลย
แบบนี้
เอาเฮ้ยรอก่อนสกายอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ทำไมมันหมุนน่ะ มันเป็นอะไรเนี่ย ปิดบลูทูธดิ ปิดบลูทูธเครื่องน้องก่อน แป๊บนึงเดี๋ยวรอก่อนนะครับเน็ตมีปัญหาอีกแล้ว
เรื่องบทนี้
โอเคครับมาต่อกันเลยมา เฮ้ยโคตรลีลาเลยสกายบอกเลยโคตรลีลา
โอ้ยหลับ โอ้ยหลับค่ะ
ไม่รู้จะลีลาอะไรนักหนามาแล้วอ่ะเริ่มเลย เอาอะไรอีกเอา ต้องทำยังไงก่อนครับต้องทำไงก่อน รู้แล้วเนาะรู้แล้วเนาะ2 1
นี่กับไปเลย
เริ่ม
เอาละค่ะ
ตอนนี้ไม่เหมือนตอนก่อนนะ อาจจะไม่มีของโกง ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าแต่ยังไงพี่ก็มาเริ่มเกมก่อนน้องปรับครับ เป็นของปกติไม่มีรองเท้ากระโดดสูงครับ ฮ่าฮ่าอด พูดเลยอด
รองเท้าบิน
แล้วก็รองเท้ากระโดดสูงด้วยแล้วก็ของก็เป็นปกติแต่ที่เหมือนเดิมก็คือวิ่งเร็วแล้วก็กระโดดสูงตั้งไอวอลได้รัวๆใช่ไหม
อ๋อ ใช
แล้วก็ตกจากที่สูงไม่เป็นไร
่ ตั้งได้รัวๆจริงด้วย
น้องซื้อปืนอะไรมา
M4
โห M4
ว่าน้องซื้อไอวอลมาหนึ่งอันมันก็ได้ตังค์120น้องก็เอาไปซื้อ M4
เนี่ยถ้าเล่นกับน้องเนี่ยเห็นไหมเน็ตมันจะไม่ปิงเลยเนาะแต่ถ้าเล่นกับเพื่อนทำไมเน็ตมันปิงไม่เข้าใจ
แต่สงสัย GM ให้พี่กับน้องเล่นด้วยกันเท่านั้นมั้ง
แต่ น่าใช่
เล่นกับคนอื่นไม่ได้อะ
อยู่ไหนเนี่ย เอาขึ้นหลังคาเฉยได้ แต่ขึ้นไปหา ขึ้นไปหา อยากขึ้นใช่ไหม จ๊ะเอ๋
โอ้อ้าว อะไรอะโห
แต่เลือดก็500เหมือนเดิมนะ
อ้าว
อ่ะเดี๋ยวพี่ลงไปหาด้วย ลงมาหาแล้ว จะเอ๋อ๋อพันยาพันยา
น้องไม่ได้พันยันน้องแค่ป้องกันตัวเองเท่านั้นเนี่ย
ใช่เหรออย่ามามั่วเหอะ จะแกล้งพี่นอกวงอะดิ
แล้วก็ทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวก็รู้เอง เฮ้ยวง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 เอาเฮ้ยวง เอาวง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  เอา ไวโวซีนามูนกินมาล่าและกระโต๊ดปูด <laughs> อะฮิฮิ
วงก็กินน้องไปแล้ว
อ่ะพี่เล่นปืนลูกโม่ละกัน โอเคพี่ไม่ใส่หมวกด้วยถ้าเกิดโดนหัวก็คือขี้แตกกันเลยทีเดียว
โอ้โหน้องซื้อ2 ขวดไม่กับที่แตกแน่
โอ้โหขี้แตกแน่นอนรับประกัน ขี้แตกเอ้ยแต่มัน
ไม่มี 500มันจะไปกลัวอะไร
ก็ลืมแต่ถ้าเลือดมี200อ่ะ4 เม็ดก็แห้งอะครับ
โอ้โหแค่2 เม็ดก็แห้งเลยว่าถ้าเกิดอยู่ใกล้ตัว
ไม่ถ้าไม่มีเกาะถ้าไม่มีเกาะ2 เม็ดแห้งแต่มีเกาะ3เนี่ย
ก็4 เม็ดแห้ง
ไม่มีเกาะ4เพราะมันเป็นบทธรรมดา
ก็อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ล่างไง
พี่กันจะลังแบบนี่บ้านโกเสียบ้านต่างเยอะเกินไปแล้วนะ
เฮ้ย ตั้งไอ้วอ มาดิ ฝึกนั่งตั้งไอ้วอมา นี่เป็นไงล่ะ นี่ บอกเลย มาดิ มาดิ
ขอขึ้นก่อนดิ ขอบคุณ
แม่ถามว่าเรียนหรือเปล่าตอบแม่ก่อน
ไม่เรียนอ่ะ
ไปตอบแม่
แม่ไปแล้ว
เลือดเหลือเท่าไหร่ตอนนั้นน่ะ
ตอนนั้นเลื่อนเหลือ200
โอ้โห ขนาดลูกโม่สกายเกือบตายอ่ะ ถ้าดีเสิร์ตขี้แหกเนี่ย
เออปาระเบิดได้จำกัดเลย
เฮ้ยแล้วซื้อมาเพื่องง ฮะแล้วซื้อมาเพื่อกดไม่มีการซื้อระเบิดไม่ใช่หรอ ฮะเราคุยกันเอาไว้ก่อนเปิดคลิปแล้วไม่ใช่หรอ ว่ากดไม่มีการซื้อระเบิดนะ
ทีนั้นน้อยโยนทิ้งมันให้เล่นเลย
มันไม่หมด
แป๊บนึงไปนอกวงก่อน
เสร็จยังเนี่ย
น้องไปนอกวงเอาไว้จะทำอะไร
ทิ้งไง
ใช่ทิ้งระเบิด ไอ้เขียว
โอ้โหมีเกาะด้วยโดนหัวเจ็บไหม
เจ็บก็ก่อนน้องเป็นเกาะสองกับหมวกสองน่ะหมวกสองน้องเกือบแตกอ่ะ
ตายวอนักตายวอ ตั้ง เอาไงล่ะโพดี โหนักตั้งไวมากช่วงนี้ เฮ้ยเฮ้ยเกิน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 ใจเย็นนะเลือดน้องเหลือเยอะปะ
แล้วน้องเหลือ287
เฮ้ยเฮ้ย เด้อ โอ้โหชอบว่ะชอบว่ะ กูชอบอ่ะ
อีกชอบเลยอ่ะพี่กันเนี่ย
เออลูกโม่น่าจะเหมาะเอาไว้เล่นมากที่สุดเลยนะเพราะว่าอะไร เพราะว่า
พี่กันเนี่ยน้อง ดูนี่ คำนา
โอเค
คำนา คำนา
เฮ้ยสกายเก็บเกาะเก็บเกาะเก็บเกาะพี่ซื้อเกาะพี่ซื้อเกาะต้องเล่นเกาะไม่งั้นเดี๋ยวตายไว ใส่หมวกด้วยใส่หมวกด้วย
หรอ สมองไปแล้ว
เออนั่งตั้งไงวอสนุกดีว่ะ
หน้าตั้งวัวสนุกไปอย่ากระโดดซับส่งดุมเด้นลูกโม่หรอก
เออเดี๋ยวก็รู้เองว่าใครจะโดนซ้ำ
โอ้โห ฮิตติดทาไม่ให้ยิบบุ อัพเป็นลูกชาย มันก็ก่อสามเล่นเลยนะ
เอาไงล่ะ
ถ้าลากหัวน้องน่าจะเจ็บหนักเลยกัน
เจ็บดิ
เพราะความเป็น
เฮ้ยเฮ้ยเกิน
มือของดูดาวอ่ะมันก็เลยทำให้น้องยิงพี่กันยากนะเพราะว่ามันมีรถ
มันมีสิ่งของบังเยอะอยู่
ใช่มันมีรถมาบัง น้องที่ บังพี่เยอะพี่กันอาจจะพันดาได้นะ ถ้าเขามีปุ่ม
ไม่พันไม่พันบอกเลย
ถ้าเขาให้บัตรสร้างห้องแบบ มีพันดาแบบกำจัดเลยอะแบบ
ไม่จำกัด
กัดอะ
พูดหลายรอบเลยนะกับอีเรื่องจำกัดกับไม่จำกัดนี่ ขำอะไรวะ ฮะ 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 ฮะ
พันเกาะอยู่
ฮะ
พันยาแบบให้พี่กันยิง
ฮะ
บวกสองมันแตกแล้ว ก่อสารยังทนไหวอยู่
ใช่เหรอ จะทนไหวได้อีกเยอะปะ
โอ้ยไม่เยอะอ่ะเลือดน้องเหลือ53แล้วอ่ะ
อ่ะ
โอ้เลือดเหลือ20แล้วอีกนัดหนึ่งเราก็จะจบแล้ว น้องว่าเราจบกับวงดีกว่า
ว้าว
แล้วก็อย่าลืมซ่อมศพน้อง
น้องเล่นปืนอะไรก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นลูกโม่ปืนอะไรก็ได้เลยพี่เล่นแค่ลูกโม่เลย ถ้าพี่ยังไม่เอาจริงแต่ถ้าเอาจริงก็มีปืนอื่นแล้วน้องก็จะแพ้ราบคาบอะครับใช่ไหม ขนาดลูกโม่ก็แทบจะไม่รอดแล้วอะน้องอะ
แพ้ พี่กันคะ ถ้าเกิดลูกโม่เบียร์ที่เสร็จแล้วลูกโม่ชนะอ่ะ
เออ ก็ชนะดิ
เน็ตน้องปิงไปจังหวะหนึ่งแล้วมันก็จะหายจากเน็ตปิงไป
อือฮะ
แต่ล่องร้อย
เฮ้ยตั้งแต่เฮ้ยเฮ้ย
SKS level 2ด้วย
เฮ้ย
SKS level 2ด้วยนะ
เจ็บหนักเลยนะ SK เวล2อะ เจ็บกว่าลากหัวอีกอะ เฮ้ย เกิน หุยเกิน หุยเกิน ขนาดตัวเองมีดุ้งอะ เดี๋ยว มาดิ หูว่าวอะ เฮ้ยเหลือ55ใจเย็นคนก็คือแบบเกินโอ้ตายแน่ โอ้ เฮ้ย เลือดเหลือ23โอ้เกิน โอ้เลือดเหลือ300 What the fuck เอาที่ไหนคิด
แล้วถามเลยอย่างนึงแถมเราซ้ำศพใน SKS เลย 3ด้วย
ได้ มา1-1 SKS เวล2เลยและจะขำไม่ออก ได้ ห้ามเล่นปืนอื่นนะเหลี่ยมนะบอกก่อนปรับเฟาปรับแพ้นะ มา
เฮ้ย ลงไฟฟ้ามาด้วย
ได้เลย ไม่บินนะเออบินไม่ได้ด้วย
หนึ่งหนึ่งในโกดังรถไฟฟ้ามา
มาเลยไม่กลัว
ในโกดังใหญ่อันนี้เนี่ยแล้วลอยที่กันอยู่
นี่
น่ะในนี้เนี่ย
ใช่เหรอ
ใช่
ใช่เหรอ ไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ได้ อืม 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 เอาไงล่ะ เจ็บไหมจ๊ะ
โอ้โห เกาะสามขนาดเกาะสามยังทนนะเกาะสามยังแตกไปเลยอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยกดสามพัง เฮ้ย เอาไงดีวะเนี่ย เฮ้ยเด็กมันเอาอะ
ไม่เรียนครับ
ไม่เรียนครับ พักครับ เอ้าข้ามนี้มันไม่เรียนไม่ใช่เหรอครับ ครับ ใจเย็น ได้
อุ้ยเลือดเหลือน้อยมาก อย่าลืมซับสไครต์บายค่ะ
เกือบแพ้
แล้วรู้สึกความโอเคเลเวล2ยัง
อุ้ย เฮ้ยเทพน่ะทำเป็นเล่นไป มา11 M4 สกายมา
ค่ะแต่เราซื้อสองขวบแล้วแต่ตังค์เราก็ไม่พอ
ตลกมากปะ
ตลก
ตลกมากปะ
มากมาก
ซื้อดิ อ่ะได้ให้เล่นซองควงเลยครับไม่กลัว
ไม่กลัวก็แล้วแต่
เออเดี๋ยวก็รู้ว่ากลัวหรือเปล่า รู้สึกยังรู้สึกถึงพลังงานยัง
ก็เราไม่ได้ใส่เกราะมามันก็รู้สึกพลังงาน
เป็นไงล่ะ ตอนนี้วอลปิดเอาไว้ก่อน จะเอ๋มาแล้วจะเอ๋ จะเอ
โอ้โหมาถึงที่เลยนะเราอะฮะ
๋
โอ้ไม่ได้ แสกเก้าแต่มีไอ้บอดีอยู่ แต่จริงเราไม่ฟังเลย บวกสามแต้มไปแล้ว โอ้โหหมวกสองก็แตกก่อสามก็แตกมาด้วย
อ่ะตอนนี้ให้เล่นปืนอะไร
เราไปตายวงดีกว่า
เอาพี่ตายวงเอาปะล่ะ เอาแข่งกันใครตายไวกว่ากันคนนั้นชนะเอาปะล่ะ เออ เดี๋ยวก็รู้4 วิใช้เวลา4 วิ ไป โอเค อันน่ะอันน่ะอันน่ะ คะแนนเท่ากันยัง ตอนนี้1-1ปืนอะไร
โอ้โหพี่กัน
ปืนอะไร1-1ปืนอะไร
ใช่
เฮ้ยสองรัวเปล่า
เออน่าสนใจ
MAG7 อ่ะเออ ซื้อเกาะซื้อหมวกซื้อไอวอลด้วยนะ จะได้ไม่ต้องมีข้ออ้างอะไรอีก ขี้เกียจคำฟังอ้าง
พี่กันนะ
เอ้ยฟังคำอ้างดิ
ดู
โอ้โห ซื้อของอยู่ น้องซื้อของอยู่
ใช่
จะเอ๋ น้องยิงรัวได้เลยพี่ยิงทีละนัดพอ
อ่ะพี่กันขึ้นมาเลยขึ้นมาขึ้นมา
เฮ้ยขึ้นไม่ได้
พี่กันค่อยๆขึ้นดิ
แล้วน้องจะยิงพี่ปะล่ะ แน่ใจ
ไม่เอา ขึ้นมาแล้วขึ้นมาได้แล้ว
ล่วง อย่าพึ่ง
อาจจะอยู่ข้างล่างก็ได้
มันมีทางขึ้นมันมีทางขึ้นอยู่นี่ไง ไอยิงได้เลยเดี๋ยวพี่นับ1 ถึง 3นะน้องยิงพี่ได้เลยนะ1 2 3 เริ่ม
อยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่าง โอ้โหหนึ่งหนึ่งข้างล่างหรือไม่ก็หนึ่งหนึ่งข้างบน
เอ้าล่วง แล้วจะขึ้นยังไง ขำปะ
ไม่อยากขับอ่ะ
เดี๋ยวหาทางขึ้นก่อน เออได้แล้ว เออได้แล้ว
พี่กันรู้ไหมนะอยู่ไหน
อยู่ไหนหลังคา
หลังคาก็รู้แล้วว่ะ
โอ้โห <laughs> ให้ออกแล้วให้ออกแล้วเร็ว เร็วดิเร็วดิเร็วดิ อ่ะเจ็บหัวไปหุยหุยมันสเปรย์หัวเราเลยว่ะ เจ็บไป หุยตานี้น่าจะแพ้นะเนี่ย โอ้วงล่วงเรียบร้อย See you again ได้ชอบว่ะ ชอบว่ะ เพราะที่ซ้ำศพชอบว่ะ
แค่หมวกสองเกือบแตกอ่ะ
เฮ้ยพี่เล่น MP5 เพราะว่า MP5 ถ้าเจอเกาะ3อะ damage จะเบามากๆเลย แต่ถ้าเกิดโดนหัว damage ก็จะขี้เล็ดมากๆเลย
ถ้าเกาะสียิง ถ้าเกาะสี สองรัวยิงหัวมันจะแตกไหมเกาะสีอ่ะ
ยิงหัว ยิงหัวดอกเดียวก็แห้งแล้ว
อ๋อ ถ้าเกิดเลือก500หรอ
ฮะ เลือด502ดอกแต่ถ้าเลือด200ดอกเดียว
ดอกเดียวดี
เพราะ damage มัน250ไง ก็250บวก250ก็แน่นอน500
เห็นน้องไหม
ไม่เห็นเลยอ่ะ
เห็นยัง
จะเอ๋ เฮ้ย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 มึงส่งอะไรกันนะกันหนาเนี่ยอีออนไลน์เนี่ย รำคาญแล้ว อุ้ยตาบอด อุ้ยมองไม่เห็นเลยอ่ะ อุ้ยมองไม่เห็นเลยอ่ะ นั่นสกายอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงพี่เผลอเข้าอีไลน์เนี่ย โอเคออกแล้วออกแล้วออกแล้ว สวย ทำไงดี <laughs> สกายลองตั้ง ice wall ตรงน้องรัวๆดิ ice wall พี่มันจะพัง ไปเลยเว้ย มาดิ
อ้าว พี่กันดูก่อนสามของน้องก่อน เลือดน้องเหลือ200เลือดน้องเหลือ260 แล้วตอนนี้ก็น้องก็โดนวงไปเลือดจนพอดีเลือดน้องเหลือ172
อือฮะ
73ช่วยน้องอยู่
เฮ้ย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  ได้ว่ะได้ว่ะชอบว่ะเดี๋ยวขออนุญาตเอาจริงเลยนะครับ
เอาปืนเลยฮะ
ถ้าพี่ไม่บอกถ้าพี่แพ้อันนี้คือแพ้จริงๆเลย อันนี้คือขออนุญาตเอาจริงเลย ถ้าพี่แพ้ก็คือแพ้จริงๆเลยแพ้อันนี้คือเล่นแบบเอาจริงนะครับทุกคน ถ้าผมแพ้แสดงว่าน้องเทพกว่าพี่ใช่ไหม อ่ะฮะ
เดี๋ยวน้องก็แขกซ้ำศพแหละ
ก็ โอ้ได้ชอบอ่ะชอบว่ะ
ถ้าพี่ชนะเราจะให้พี่กันซ้ำศพทุกตาที่น้องตาย
ได้แน่นอน ล่วงล่วงล่วง อย่าเพิ่งใจเย็น
เอ้ยป๋าเล่น MP40 ด้วยว่า โอ้โหเล่น MP40
เอาสกายกระตุกอย่าพึ่งสกายยิงพี่อยู่ปะเนี่ย
ไม่ได้พี่ก็ไป พี่ก็ไปไม่ได้
น้องเน็ต ping ปะ อย่าพึ่งรอก่อนพี่เน็ต ping พี่ไปตายวงปะเนี่ย
ไม่ได้ตายวงเลย
อ่ะมาแล้วมาแล้วพี่มาแล้วพี่มาแล้ว น้องอยู่ไหนเนี่ย
น้องอยู่นี่เนี่ย
อ่ะฮะ
แล้วน้องก็ทิ้งของให้กันอยู่
อีนี่มันไม่เลิกแชทสักทีว่ะอยากโดนหมัดสวนที่หน้าไหม จะอี จะอี
เห็นของที่น้องวางอยู่ไหม
เห็น
มาเก็บดิ
ไม่เก็บ
น้องเก็บไปแล้ว
เออดี
น้องโดดของตัวแล้ว
เอาดิพี่วางเป้ารอเลยอะ เอาดิยืนรอเลย
โอ้แล้วใครจะไปป่าได้อะ
ชุ่มชุ่มปรึ๊ด
อย่าเลยกัน โอ้ โห ไม่น่าซ้ำศพเลย ว้า
ความรู้สึกของน้องตอนนี้เป็นยังไงบ้างรู้สึกดีหรือรู้สึกแย่
ไม่ รู้สึกแย่กับบัตรสร้างห้องที่น้องได้1-1มา
อย่าไปตายวงนะตายวงคือแพ้เลยนะเข้าใจไหม อ่าฮะ
ไอเทมลองลีด
เดี๋ยวตาสุดท้ายพี่จะอ่อนให้พี่จะให้น้องชนะโอเคตาสุดท้ายพี่จะให้น้องได้7 คะแนนแล้วก็น้องก็จะชนะไป แต่ตานี้ขอเอาจริงก่อน ปุ้มปุ้ม ปุ้ม
ตอนนี้ พี่ก็จะอ่อนให้น้องไหมอ่ะ อันนี้ลงไฟฟ้ามา
เดี๋ยวจะอ่อนให้ ด้วยการใช้ปืนสองควงกระบอกเดียวแล้วก็ถอดเกราะด้วยพอใจไหมอะ แต่เล่นไอวอลนะ แต่น้องก็ชนะง่ายอะวิธีชนะสกายซื้อ MP40 มาเชื่อพี่
แต่น้องมีตังค์อยู่แค่120 100 200เท่านั้นอ่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่ก็ขอเอาจริงเลยไม่ต้องให้น้องชนะเอาไหม เออ อ่ะมีซื้อปืนอะไรมา
ซื้อปืน M4 มาแล้วน้องก็ทิ้งของยาระเบิดแล้วก็ไอวอลให้กันดู
สวย ไม่ต้องเร็ว เอาอะไรนะ M4 เจาะ สกายลองยิงแค่1 นัดพอยิงพี่1 นัดดู damage ดูเลือดพี่ ลดไป40โคตรแรง อย่าใจเย็น ใจเย็นนะเรามีอะไร เอาเฮ้ยไอ้บอ มาสิมาสินี่เจ็บไหมล่ะ มาสิไม่เอ้ยนายอ่ะนะนายอย่าลากหัวนะ เฮ้ยใจเย็นเลือดเหลือ158มาแล้วมาแล้วมาแล้วอยู่ไหน มาดิมาดิ เอ้ยหายไปไหนเนี่ย หายไปไหนเนี่ย ไม่เห็นเจอเลย นี่ นี่เฮ้ยเฮ้ย
แล้วก็สับศพเนี่ย
ก็อะไร
ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย
<laughs>